ท่านสุรเชษฐ์ เอาวันเสาร์นี้พร้อมไหมครับ เราไปดูพื้นที่ที่ไหนก็ได้จะว่าน่าน พะเยาหรือแพร่ พิสูจน์ดูถ้าไม่จริงอย่างที่ผมพูด ผมลาออกถ้าจริงถ้าท่านผิดจริงท่านต้องลาออกรับผิดชอบ เพราะโครงการนี้ถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ท่านคิดแบบนี้เป็นผู้แทนได้ยังไง ไม่รู้อย่า
ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวานนี้เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแล้วเสร็จในวาระ 2 และ 3 เป็นวันที่ 2 แล้วนั้นขณะที่กำลังพิจารณามาตรา 20 งบประมาณกระทรวงมหาดไทยที่กรรมาธิการตัดลดงบประมาณบรรยากาศในที่ประชุมเริ่มดุเดือดเมื่อนายสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการอภิปรายตัดลดงบประมาณกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในโครงการฝายแกนดินซีเมนต์ป้องกันอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำยม 3,000 กว่าแห่งทั่วประเทศจำนวน 1,255 ล้านบาทว่าเปรียบเหมือนเป็นการแจกเสื้อโหลเนื่องจากมีไซส์ S M L ให้เลือกเป็นฝายดำเนินการในช่วงกลางน้ำที่อาจจะมีแบบมาตรฐานแต่ไม่ได้ผ่านการรับรองทางวิชาการจากหน่วยงานที่ได้รับความน่าเชื่อถือนอกจากนี้ยังมีการเร่งรีบดำเนินการอย่างผิดสังเกตโดยกำหนดระยะเวลาดำเนินการเพียง 12 วันลองไปคิดดูว่าจะไปเลือกตำแหน่งทำฝายให้ได้รับการยอมรับมีการเขียนแบบประมาณราคาต่างๆได้อย่างไรในเวลาเท่านี้ถ้าไม่มีบางพื้นที่ได้ข้อมูลมาก่อนแล้วไปแจกงบประมาณกันอย่างผิดสังเกตขณะเดียวกันก็ยังพบว่ามีการแทรกแซงกระบวนการพิจารณางบประมาณอีกด้วยนายสุรเชษฐ์ยังกล่าวอีกว่ามีความพยายามชัดเจนจากสสเพื่อไทยในกรรมาธิการและสวบางคนอยู่เบื้องหลังงบนี้ทำให้นายวิสุทธิ์ชัยนรุณสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยลุกขึ้นประท้วงว่าการที่นายสุรเชษฐ์บอกว่าพรรคเพื่อไทยอยู่เบื้องหลังรวมหัวกันเหมือนประหนึ่งว่าพวกตนจะโกงบ้านโกงเมืองมือสาวได้สาวเอา
ฝายสร้างได้นะฮะแต่ฝายเนี่ยการที่จะสร้างก็ต้องคิดนะฮะคิดเลือกวัสดุให้ดีนะครับแล้วก็คิดเลือกตำแหน่งให้ดีไม่ใช่แบบแจกเสื้อโหลกันแบบนี้นะฮะแล้วก็โฆษณาเกินจริงว่าโอ้โหฝายพันกว่าล้านจะให้อีสานหายแล้งหายท่วมโอ้โหมันเกินจริงไปมากครับอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงหน่อย
ผมขอใช้สิทธิ์พาดพิง หลังจากที่คุณพิเชษฐ์พูดแล้วเนี่ย พอกล่าวหาไปถึงว่ามีการเตรียมการเหมือนกับจะ อยู่เบื้องหลังในการทุจริต มือใครยาวสาวได้สาวเอาเนี่ย ว่ากล่าวหาถึงพรรคเพื่อไทยสสพรรคเพื่อไทยผมนี่ครับ เป็นผู้สนับสนุนให้ มีการเสนอโครงการฝายซอยซีเมนต์เดี๋ยวผมขอใช้สิทธิ์พาดพิงและขอท้าท่านไปพิสูจน์อย่าไปว่าด้านนะครับภาคเหนือทั้งหมดท่านไปดูสิครับ ถ้าไม่เป็นจริงอย่างผมว่าท้าพิเชษ ไปดูพร้อมผมหลังจากงบประมาณถ้าไม่จริงผมลาออกจากผู้แทนท่านกล้าไหมครับ กล้าไหม
ฝายสร้างได้แต่มันต้องคิดนะคิดว่าแต่ละที่จะใช้ขนาดเท่าไหร่ตำแหน่งอย่างไรวัสดุอย่างไรแล้วก็ผ่านกระบวนการทางวิศวกรรมที่คิดถึงคนท้ายน้ำด้วยคิดถึงปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วระบบนิเวศด้วย แต่ละพื้นที่นะครับก็มีความต้องการที่แตกต่างกันนะครับอย่าคิดเพียงว่าตนจะได้ประโยชน์อะไรจากการแจกเสื้อโหล
ที่กล่าวหาว่าแบบไม่มีไม่จริงอะ แบบนี้รับรองแบบโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองผมได้เห็นนะ ได้ขอท่านชาดาได้กำชับในการออกแบบก็เร่งรัดจนกระทั่งมีแบบแปลนนะครับ ส่วนกระบวนการเนี่ยเรามีเวลาน้อยครับท่านก็รู้ วันนี้รีบเร่งเนี่ยต้องทำไง ก็เป็นกระทรวงมหาดไทยที่ส่ง แจ้งไปยังท้องถิ่นทั่วประเทศไม่ใช่มือใครยาวเสาได้เสาเอานะครับ พวกผมก็ไม่ได้ไปบอกว่าจะต้องเป็นพรรคเพื่อไทยเท่านั้นได้ หรือพรรครัฐบาลเท่านั้นได้ ก็เขาส่งหนังสือไปยังท้องถิ่น จังหวัดทั่วประเทศทุกคนทราบหมดครับมือใครยาวครับท่านต้องพูดให้ชัดเจนนะอย่างนี้มันกล่าวหาใส่ร้ายกันผมต้องชี้แจงมันลำห้วยไม่ใช่แม่น้ำ ถ้าแม่น้ำถึงของกรมเจ้าท่าพวกผมรู้สิครับ ท่านพูดอะไร ท่านไปดูข้อเท็จจริงว่าการสร้างฝายซอยซีเมนต์นะครับมันขุดลงไปจากระดับ ใต้ท้องห้วยประมาณ3 เมตรนะครับ ทำให้เกิดระบบ น้ำใต้ดินที่ขังอยู่ในข้างล่างเนี่ยมันเกิดประโยชน์เกิดความชุ่มชื้นท่านต้องไปดูก่อนอย่าจินตนาการเพราะฉะนั้นผมขึ้นมาชี้แจงนะเรื่องที่ถูกพาดพิงผมขอท้าท่านพิเชษฐ์ สุรเชษฐ์
สุรเชษฐ์นะครับ
ไม่ใช่พิเชษฐ์ท่านสุรเชษฐ์ เอาวันเสาร์นี้พร้อมไหมครับ เราไปดูพื้นที่ที่ไหนก็ได้จะว่าน่าน พะเยาหรือแพร่ พิสูจน์ดูถ้าไม่จริงอย่างที่ผมพูด ผมลาออกถ้าจริงถ้าท่านผิดจริงท่านต้องลาออกรับผิดชอบ เพราะโครงการนี้ถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ท่านคิดแบบนี้เป็นผู้แทนได้ยังไง ไม่รู้อย่า
ต่อมานายจักรวาลชัยวิรัตน์กูลสสสุโขทัยพรรคเพื่อไทยอภิปรายว่าการทำฝายแกนดินซีเมนต์ทำในห้วยคลองไม่ต้องไปขอกรมเจ้าท่าอย่างที่นายสุรเชษฐ์คิดโบราณเขาปั้นเตาเผาเคี่ยวน้ำอ้อยแข็งแรงขนาดไหนพี่น้องใต้น้ำจะกินผงซีเมนต์ปัญญาอ่อนหรือไม่ทำให้นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสก้าวไกลประท้วงขอให้ถอนคำพูดปัญญาอ่อนนายจักรวาลยอมถอนพร้อมกล่าวว่าขอท้านายสุรเชษฐ์ลงไปดูพื้นที่ถ้าท้องถิ่นไม่ต้องการฝายแกนดินซีเมนต์จริงตนยินดีลาออกจากสสอย่านั่งบนเก้าอี้แล้วพร่ำไปเรื่อยไม่เคยคิดว่าคนเป็นสสจะมีความคิดแบบนี้
บอกว่าพี่น้องอยู่ใต้น้ำ ว่าจะกินผงซีเมนต์ ปัญญาอ่อนเหรอครับ คนราชบุรีปั้นโอ่งด้วยปูนทั้งลูกเอาไปส่งให้สุโขทัย
ท่านประธานครับ ถอนเลยดีกว่าครับ
ท่านประธานครับผมขอประท้วง
ถอนครับ
จะได้ไม่ต้อง
ตามข้อบังคับ
ถอน
ยาวครับ
ข้อที่ 69 ครับ
ปัญญาอ่อนครับผมไปเองก็ได้ครับ
สักครู่ครับมีผู้ประท้วงนะครับเชิญท่านณัฐวุฒิครับ
วิโรจน์
เชิญท่านวิโรจน์ครับ
คือท่านประธานที่เคารพครับผมขอประท้วงท่านที่กำลังใช้สิทธิพาดพิงเนี่ยขอให้ถอนคำว่าปัญญาอ่อนครับ
ถอนปัญญาอ่อนผ่านแล้วครับ
ท่านจะเห็นท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรก็ตาม
เชิญท่านนั่งครับ
แต่ท่านไม่ควรเอาโรค มาใช้ซึ่งมีคนประสบอย่างนั้นแล้วมาใช้พูดในสภาแห่งนี้ขอให้ท่านถอนครับ
ถอนครับ
ครับ
ปัญญาอ่อนครับ
ครับขอบคุณครับท่านจักรวาลครับเชิญต่อเลยครับ
จะถอนนี้ไหมครับอีกครั้งก็ได้ครับเวลาพูดพรรคเพื่อไทย3รอบ กรรมาธิการคนของเพื่อไทย3รอบผมนั่งให้ท่านให้มารยาทท่านพูดวกวน ตั้งรอบพอพูดถึงท่านหน่อยว่าไม่รู้จริง ท่านเดือดร้อนกันอย่างนี้ ซีเมนต์ที่อยู่บนดินอ่ะพอมันอยู่เธอมันเซตตัวบนผิวเนี่ยมันแข็งตัวโดยการบดอัด หลายเรื่องหลายราวที่ลงไปถามว่าทำไมชาวบ้านไม่เอาฝายไม้ไผ่ พูดออกมาได้ยังไงก็ชาวบ้านเนี่ยเขาเป็นคนขอท่านไปดูอบต.แถวบ้านผมนะรองรับด้วยงบประมาณชาวบ้านเนี่ยทำมากี่ตัวแล้ว พะเยาก็ทำมาตั้ง20 กว่าปียังแข็งโป๊กอยู่เลยผมไปเดินทางมาไปดูที่เชียงม่วนแล้วผมก็พูดในสภานี้หลายครั้ง ผมคนหนึ่งก็ยืนยันกับท่านประธานวิทย์ของผมท่านวิสุทธิ์ชัยอรุณเนี่ยถ้าไม่เป็นจริงกับผมก็ลาออก ถ้าท้องที่ท้องถิ่นไม่ต้องการ ฝายแกนซีเมนต์จะต้องการฝายไม้ไผ่ที่ท่านพูดอ่ะผมก็ลาออกกล้าไหมล่ะกล้าไปดูไหมล่ะครับอย่านั่งบนเก้าอี้อย่านั่งบนโต๊ะแล้วพร่ำไปเรื่อยครับว่า2 ปีไม่เป็นประกันถ้าไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ ผมลาออกครับ คนมีพื้นที่อย่างพวกผมเนี่ยมันทรมาน คนไม่มีพื้นที่อย่างคุณนะมันพูดได้บนโต๊ะ
ด้านนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวว่าการมาท้ากันแบบนี้ประชาชนได้ประโยชน์อะไรขอให้ประธานช่วยควบคุมการประชุมให้เป็นไปด้วยความระเบียบเรียบร้อยจะปล่อยให้พูดพาดพิงแบบนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ใช่การอธิบายในเรื่องที่พาดพิงแล้วครับไม่เป็นประโยชน์อะไร แล้วถามกันตรงๆท้ากันในสภาแบบนี้ ประชาชนได้อะไร ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าท่านจะชี้แจงอธิบายมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ที่จะพูด แต่ไม่ใช่การท้ากันแบบนี้ก็เลยอยากขอให้ท่านประธานช่วยควบคุมการประชุมให้เป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นด้วยความระเบียบเรียบร้อยด้วยครับขอบคุณครับ
ทั้งนี้แม้นายปฏิพัฒน์จะพยายามควบคุมการประชุมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่ก็ยังมีการปะทะคารมตอบโต้กันไปมาระหว่างพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลอยู่เป็นระยะระยะโดยใช้เวลาถกเถียงในประเด็นนี้นานร่วมชั่วโมงก่อนที่จะปิดการอภิปรายในมาตรา 20 และประชุมลงมติเห็นชอบมาตราดังกล่าวตามที่กรรมาธิการเสียงข้างมากเสนอมาในเวลา 19:26 น.
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ